ครับผมสวัสดีครับ ผมช่างตูนนะครับ วันนี้ผมพามาดูชุดยอยเพลากลางนะครับ ชุดยอยเพลากลาง ชุดแก้ปัญหาเม็ดลูกปืน เพลากลางนะครับ ของยันม่านะครับ ตัว EF 45 49 51 นะครับ หลุดบ่อยนะครับ ตัวเม็ดลูกปืนเดิมนะครับ หลุดบ่อยลูกเม็ดเล็ก ๆ นะครับ ครับ ชุดสำเร็จรูปนะครับ พร้อม ติดตั้งนะครับ ซื้อไปติดตั้งได้เลยนะครับ ผมจะมีเดหมูหน้านะครับ เดหมูหน้าต่อเสร็จนะครับ แบบนี้นะครับ เชื่อมสวยๆอย่างนี้นะครับ เหล็กเป็นเหล็กแข็งนะครับของผม เหล็กที่ต่อชุดนี้เป็นเหล็กแข็งนะครับ มีน็อตล็อกอย่างแน่นหนานะครับ ไม่หลุดไม่รูดนะครับ รับประกันว่าไม่หลุดไม่รูดนะครับ ครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับเป็นเดหมูหลังครับ เดหมูหลังตัวนี้ ใช้เป็นเหล็กแข็งนะครับ ต่อนะครับเหล็กแข็งนะครับ เป็นเหล็กชุบแข็งนะครับ ไม่ใช่เหล็กขาวหรือเหล็กเผาปั่นดำนะครับ ครับ ตัวเฟืองพวกนี้เป็นเหล็กแข็งนะครับ แล้วก็รอยต่อเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับ รอยต่อเนียนๆนะครับ รับประกันแตกหักขาดนะครับ ทุกกรณีนะครับ รับประกันแตกหักขาดนะครับ2 ปีเต็มนะครับเนาะ พวกเฟืองสภาพยังสวยนะครับ เดหมูหน้านะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ มีทั้งแท้ แท้ถอดแล้วก็แท้ติดรถนะครับ เดหมูหน้าเลือกได้ครับ ครับ เดหมูหลังก็เลือกได้ครับ เลือกทั้งแท้ถอด แล้วก็แท้ใหม่นะครับ แล้วก็ของเทียบของธรรมดาเรียกได้นะครับ มีราคาพร้อมติดตั้งและติดตั้งเองครับผม ลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้ แล้วก็ผมไปติดให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ครับผม มีประมาณนี้ครับ มีซีลหน้าหลังให้ครบนะครับ มีน็อตนะครับ ชุดหน้านะครับ จะทำเป็น paper นะครับ เพื่อรับปลอกอย่างดีนะครับ ไม่ต้องไปตีบักปอกนะครับ ตีบักตีล็อกปอกนะครับ ไม่ต้องไปตีล็อกกันคายนะครับ เพราะว่าใช้ปอกดันเลยนะครับ ปอกดันลูกปืนเสร็จแล้วใช้หน้าแปลนดันนะครับน็อตล็อกนะครับ น็อตล็อกมีตัวล็อกอย่างดีนะครับ มาตรฐานครับ เพราะว่าของพวกนี้เป็นของที่เขาทำมาในรถเลยนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ชุดกากบาท กากบาทผมรับประกันให้2 ปีนะครับ แตกหักขาดนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ชุดนี้ครับ หน้าหลัง ตัวหน้านะครับ รับประกันว่าห่างท้องอ่างห่างหัวน็อตนะครับ ครับ แล้วก็ตัวไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับ กากบาทครับ ครับผม ตัวหลังก็เหมือนกันครับ ตัวหลังไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะครับ รับประกันว่าห่างเสื้อเกียร์นะครับ ต่อความต่อนะครับ ตัวต่อเวลาต่อผมต่อ ต่อไม่ยาวเกินไปนะครับ ต่อตัวหลังนะครับ ต่อไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไปนะครับ ถ้าต่อยาวเกินไปมีผลเหวี่ยงนะครับเหวี่ยงชุดลูกปืนครับแตกง่ายครับ หลวมง่ายนะครับ ชุดลูกปืนในหมู่หลังนะครับ แล้วก็ตัวหน้าครับ ตัวหน้าถ้าต่อสั้นเกินครับ มีผลตัวนี้รูดนะครับ แล้วก็ มี ต่อยาวนะครับ ถ้าต่อยาวต่อเฟืองตัวนี้ยาวเกินก็มีหน้าแปลนครับ มันยาวนะครับนะมันยาวกากบาทก็มีส่วนที่จะไปโดนอ่างเครื่องได้นะครับ แต่ ผมรับประกันว่าไม่โดนนะครับของผม ครับ รับประกันครับผลงานครับ ผลงาน มีให้เห็นครับ 4-5 ปีครับผม ครับ สองชุดนี้เตรียมจะส่งลูกค้าชัยภูมิครับวันนี้ครับ ของเดิมครับ ของเดิมจะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ ของเดิมจะเป็นประมาณนี้ครับ มันเป็นร่องเม็ดลูกปืนครับผม สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเนาะลูกค้าใหม่นะครับเนาะ มันเป็นร่องเม็ดลูกปืนครับ เม็ดลูกปืนตัวเล็กๆครับ เวลาสลักขาหน้าหลวมมันจะหลุดง่ายครับ หรือรถที่ใช้งานมานานหรือรถที่เก่าแล้วนะครับ มันจะหลุดง่ายนะครับเนาะ ถ้าเปลี่ยนไม่หมดทั้งชุด หรือว่าสลักขาหน้าไม่แน่นมันก็จะเด้งหลุดนะครับ แต่ถ้าชุดแปลงนะครับ ชุดแปลงสลักขาหน้าลูกค้าหลวม นิด หรือหลวมเยอะอย่างเงี้ยครับหลวมนิดหน่อยหรือหลวมเยอะ พวกนี้จะอยู่เลยนะครับ จะเอาอยู่จะไม่หลุดไม่รูดครับ เวลารีบใช้งานจะทนครับ จะทน จะจบปัญหากว่า ไม่ต้องไปเสียเวลาครับ ตอนที่เราเร่งๆไถเร่งๆปั่นครับ เพราะว่า ตัวนี้มีน็อตล็อกอย่างดีครับ มีน็อตล็อกหน้าอย่างดีครับ ล็อกแน่นแล้วก็ตีหมุดย้ำไว้ครับ ล็อกแน่นตีหมุดย้ำสวมข้างหลังเป็นแกนเหล็กแข็ง เหล็กแข็งแล้วก็อ้วนไม่ขาดไม่คดไม่งอครับรับประกันนะครับตัวนี้ครับ แข็งที่สุดแล้วครับ ถ้าเป็นเหล็กขาวมันอาจบิดขาดได้ครับ บิดขาดได้คือมันบิดจังหวะที่ รถวิ่งใช้งานโหดๆหรือว่าวิ่งบนถนนแรงๆตัวนี้จะบิดขาดนะครับ ถ้าเป็นเหล็กขาวครับ ผมทำมาทุกตัวแล้วนะครับ ผมลองทำแล้ว ครับ ก็ยังมีนะยังมีคนที่ใช้เหล็กขาวอยู่ครับ แต่ว่าผมว่าไม่ทนครับ ไม่ทนสู้ตัวนี้ไม่ได้ครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแข็งครับ ครับผม สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0623137370 ครับ หรือแอดไลน์ก็ได้ครับไลน์เบอร์นี้เลยครับ ไลน์เบอร์โทรเลยครับ ฝากติดตามผลงานทางช่องทาง Facebook ด้วยนะครับ Facebook ชื่อช่างตูนนะครับ ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับผม